เอาละค่ะ กลับมาเจาะลึกสถานการณ์ร้อนๆกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าการเมืองไทยนี่ละสายตาได้เลยจริงๆ โดยเฉพาะหลังจากที่นายกอนุทินชาญวีรกูลประกาศยุบสภา
ครับผม
เหมือนกดปุ่มรีสตาร์ทประเทศกันเลยทีเดียว เข้าสู่โหมดเลือกตั้งเต็มตัว
ใช่ครับ คาดกันว่าน่าจะได้เข้าคูหากันจริงๆ ก็คือช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2569 นี้แล้ว
เร็วมากเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาแบบจัดเต็มเลยค่ะ ทั้งข่าววงใน
อืม
บทวิเคราะห์จากหลาย ๆ สำนัก แล้วก็ล้วงลึกไปถึงเอกสารนโยบายของแต่ละพรรคเลย
ครับ คือดูให้ครบทุกมิติ
ใช่ค่ะ เราจะมาถอดรหัสกันว่า เบื้องหลังการยุบสภาครั้งนี้มันมีอะไรกันแน่ แล้วนโยบายที่แต่ละพรรคเอามาสู้กันเนี่ย มีอะไรเด็ด ๆ บ้าง และที่สำคัญที่สุดเลย หน้าตารัฐบาลใหม่อาจจะออกมาเป็นแบบไหนได้บ้าง
ครับผม ซึ่งการยุบสภาครั้งนี้นะครับ ถึงแม้จะดูวุ่นวายในระยะสั้น แต่ในมุมของนักวิเคราะห์อย่างหลักทรัพย์ธนชาตเนี่ย เขามองว่านี่อาจจะเป็นตัวกระตุ้นตลาดหุ้นในปี 2569 เลยด้วยซ้ำ
เอ้าเหรอคะ น่าสนใจ
ใช่ครับ เพราะมันเหมือนเป็นการปลดล็อกความอึดอัดทางการเมืองที่สะสมมานาน ทีนี้ทุกสายตาก็จะพุ่งเป้าไปที่ผลการเลือกตั้งอย่างเดียวเลย
งั้นเรามาเริ่มย้อนรอยกันก่อนดีกว่าค่ะว่า สถานการณ์มันเดินทางมาถึงจุดที่ต้องยุบสภาได้ยังไง จุดเริ่มต้นจริง ๆ คงต้องย้อนไปถึงตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนที่คุณแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายก
อือหือ
และจุดพลิกผันที่สำคัญมากๆเลยก็คือการตัดสินใจของพรรคประชาชน
ตอนที่โหวตนายกอนุทิน
ถูกต้องครับ ที่โหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกูลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่า
แต่ว่ามันไม่ได้โหวตให้เปล่า
ใช่ครับ การโหวตครั้งนั้นมันมีเงื่อนไขพ่วงมาด้วยถึง 5 ข้อ ซึ่งข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ 1. รัฐบาลต้องยุบสภาภายใน 4 เดือน
ๆอือหือ
และ 2 คือต้องผลักดันให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากประชาชนทั้งหมด
ซึ่งพรรคประชาชนก็ประกาศตัวชัดเจนเลยนะคะว่า จะไม่ขอเข้าร่วมรัฐบาล ขอเป็นฝ่ายค้าน
ใช่ครับ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ
รัฐบาลคุณอนุทินก็เลยกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปเลย
ครับผม
แต่ในมุมหนึ่งการที่คุณอนุทินตัดสินใจชิงยุบสภาก่อนเนี่ย ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการหนีการตรวจสอบหรือเปล่าคะ เพราะตอนนั้นก็มีข่าวแว่วๆมาแล้ว
มีข่าวแล้วครับ
ว่าพรรคประชาชนเตรียมจะยื่นญัตติไม่ไว้วางใจ
ประเด็นนี้นักวิเคราะห์มองตรงกันเลยครับว่าเป็นการชิงลงมือก่อน
อ๋อ
คือสถานการณ์ตอนนั้นมันบีบคั้นมากจริง ๆ ครับ พอรัฐบาลเป็นเสียงข้างน้อยเนี่ย การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
โอ้โห รอดยากเลยนะคะ
ใช่ครับ แทบจะการันตีได้เลยว่ารัฐบาลแพ้โหวตแน่นอน
ก็เลยต้องยุบสภาก่อน
ถูกต้องครับ การยุบสภาจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดในเกมการเมือง เพื่อรักษาอำนาจ แล้วก็กลับมาสู้กันใหม่ในสนามเลือกตั้ง แต่ว่ามันมีสิ่งที่น่าขบคิดที่บทวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ธนชาตชี้ไว้นะครับ
คืออะไรคะ
เขามองว่าการยุบสภาครั้งเนี้ยอาจจะเข้าทางฝั่งพรรคภูมิใจไทยกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมด้วยซ้ำไป
อ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ล่ะคะ
เพราะพวกเขามองว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่จะกลับมาเป็นแกนนำรัฐบาลอีกครั้ง โดยปัจจัย 2 อย่าง อย่างแรกคือคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยที่ลดลงไปพอสมควร
อืม
และ 2 คือพรรคประชาชนเองก็อาจจะเสียคะแนนไปบ้างจากท่าทีที่ถูกโจมตี
จากประเด็นชายแดนกับกัมพูชา
ใช่ครับ ที่ถูกมองว่าแข็งกร้าวต่อกองทัพเกินไปในช่วงนั้น มันเลยกลายเป็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับขั้วรัฐบาลเดิมมากกว่าที่คิดครับ
ทั้งหมดนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาเลือกตั้งกันใหม่นะคะ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ เมื่อถึงวันเข้าคูหาแล้ว ประชาชนจะมีอะไรให้เลือกบ้าง เรามาเริ่มดูที่นโยบายของพรรคที่ถูกจับตามากที่สุดอย่างพรรคประชาชนกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เขาว่าพร้อมสโลแกน ประเทศไทยที่ไม่เทา เท่ากันและทันโลก
ครับพรรคประชาชนเปิดตัวนโยบายมา 4 ชุดใหญ่ ๆ เลย ก็จะมีโมเดลเศรษฐกิจใหม่ ปฏิรูปรัฐ ความมั่นคงและประชาธิปไตย แล้วก็เรื่องการยกระดับคุณภาพชีวิต
อ่านเจอแล้วมีนโยบายหนึ่งที่สะดุดตามมากเลยค่ะ คือหวยใบเสร็จ SME
อ๋อ ครับครับ
ที่ให้คนซื้อของรายเล็กๆ ครบ 500 บาท เอาใบเสร็จไปแลกเป็นหวยได้ ฟังดูสร้างสรรค์ดีนะคะ
อืม
แต่ในทางปฏิบัติมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไหม หรือเป็นแค่กิมมิคทางการตลาดคะ แล้วก็อีกเรื่องค่ะ คือนโยบายค่าแรงที่บอกว่าจะปรับเป็นค่าจ้างเพื่อชีวิต อันนี้มันต่างจากค่าแรงขั้นต่ำเดิมยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สำหรับหวยใบเสร็จเนี่ย นักวิเคราะห์มองว่าเป้าหมายหลักเลยคือการสร้างแรงจูงใจ
ค่ะ
ให้คนหันมาอุดหนุนร้านค้ารายย่อย แล้วก็ดึงธุรกิจนอกระบบให้เข้ามาอยู่ในระบบภาษีมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ส่วนจะได้ผลแค่ไหน คงต้องรอดูรายละเอียดกันอีกที แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์คือ นโยบายค่าจ้างที่เรียกว่าค่าจ้างเพื่อชีวิตนี่แหละครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแต่เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทั้งหมดเลย
เปลี่ยนยังไงคะ
คือค่าจ้างจะต้องโตตามค่าครองชีพจริง ๆ แล้วที่สำคัญคือต้องโตตามทักษะของแรงงานด้วย
อืม
เป็นความพยายามแก้ปัญหาค่าแรงที่ไม่ขยับมานาน ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลยนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าเทียบกับพรรคคู่แข่งสำคัญอย่างภูมิใจไทยล่ะคะ เขามีข้อเสนอเรื่องปากท้องว่ายังไงบ้างคะ
นี่คือจุดที่เห็นความแตกต่างในปรัชญาชัดเจนเลยครับ ในขณะที่พรรคประชาชนพยายามจะรื้อโครงสร้างค่าจ้างและระบบเศรษฐกิจ
อือหือ
พรรคภูมิใจไทยจะเน้นนโยบายที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็เข้าถึงฐานเสียงหลักของเขาได้โดยตรง
เช่นพวกการพักหนี้เกษตรกรอะไรแบบนี้
ใช่ครับ การพักหนี้เกษตรกร การผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวเมืองรอง หรือโครงการที่มันจับต้องได้ในระดับพื้นที่ ซึ่งมันสะท้อนแนวทางการเมืองของเขาที่เน้นการปฏิบัติ แล้วก็แก้ปัญหาปากท้องแบบเร่งด่วน มากกว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหญ่ ๆ ในระยะยาวครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือแนวทางต่างกันชัดเจนเลย ทีนี้พรรคประชาชนยังมีชุดนโยบายที่ดูจะทะเยอทะยานมาก อย่างการปฏิรูปกองทัพ
ครับ
ที่บอกว่าจะยกเลิกเกณฑ์ทหารภาคบังคับ เปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจ ให้เงินเดือนดี สวัสดิการครบ แถมยังทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับได้ด้วย
ใช่ครับ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นการแตะเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มากครับ และนี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นการวางเดิมพันที่เสี่ยงทางการเงินสูงของพรรคประชาชนเลย
เสี่ยงยังไงคะ
คือเขาไม่ได้เสนอแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่กำลังพยายามเสนอแพ็กเกจหรือบ้านสร้างใหม่ ไม่ใช่แค่ทาสีทับของเก่า
อ๋อ
ซึ่งนโยบายที่ทะเยอทะยานแบบนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ตั้งแต่เรื่องทลายเครือข่ายทุนเทา
ที่จะตั้ง Data Bureau
ใช่ครับ เพื่อเชื่อมข้อมูลการเงินทั้งหมด มาไล่จับตัวการใหญ่ ไม่ใช่แค่จับบัญชีม้า
อืม
ไปจนถึงการพิสูจน์สิทธิที่ดิน 70 ล้านไร่ โดยใช้ดาวเทียมกับ AI
ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ มันคือการเดิมพันว่าสังคมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ แบบนี้แล้วหรือยัง
ค่ะ
เพราะผลลัพธ์ของนโยบายเชิงโครงสร้างพวกนี้อาจจะไม่ได้เห็นผลทันทีใน 4 ปี ซึ่งถ้าสื่อสารไม่ดีพอ ก็อาจจะถูกคู่แข่งโจมตีได้ง่าย ๆ ว่าเป็นนโยบายขายฝันที่ทำไม่ได้จริงครับ
พอพูดถึงการโจมตีตาวุในสนามเลือกตั้งจริงก็เริ่มดุเดือดแล้วนะคะ โดยเฉพาะคู่ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยที่ดูเหมือนจะประกาศตัวเป็นคู่ขัดแย้งหลักกันไปแล้ว
ชัดเจนมากครับ จุดแตกหักคือตอนที่คุณอนุทินประกาศเลยว่า จะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาชนเด็ดขาด
โดยยกเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ขึ้นมา
ใช่ครับ ยกขึ้นมาเป็นประเด็นหลักเลย
ซึ่งทางคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็ออกมาโต้ทันทีเลยนะคะ
ครับผม
ว่าเรื่องม.112 เนี่ยเป็นนิทานหลอกลวงที่เอามาใช้เป็นข้ออ้างทางการเมือง แล้วก็ยืนยันเสียงแข็งเลยว่าพรรคประชาชนไม่มีนโยบายในการแก้ไขมาตรา 112 แล้ว
อืม
พร้อมกับขีดเส้นเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือการสู้กันระหว่างรัฐบาลประชาชนกับรัฐบาลภูมิใจไทย
ชัดเจน
แถมยังวางเงื่อนไขด้วยว่าครม.ในรัฐบาลของเขาต้องไม่มีรัฐมนตรีสีเทา
ครับ หรือคนที่มีประวัติด่างพร้อย
ใช่ค่ะ
การขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนขนาดนี้เนี่ยทำให้สมการการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนสสแล้ว แต่เป็นเรื่องของจุดยืนแล้วก็เงื่อนไขที่ต่างฝ่ายต่างตั้งกำแพงไว้สูงมาก ซึ่งพอเราไปดูผลสำรวจความเห็นล่าสุดจากอีสานโพล
อ่า
ก็ยิ่งเห็นภาพความซับซ้อนนี้ชัดขึ้นไปอีกครับ
โพลว่ายังไงบ้างคะ
อีสานโพลชี้ให้เห็นภาวะสามก๊กในภาคอีสานซึ่งเป็นฐานเสียงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเลย
ค่ะ
คือคะแนนนิยมของ3พรรคใหญ่ไล่บี้กันมาติดๆเลยครับพรรคประชาชนนำอยู่ที่ 24.4%
ตามมาด้วยเพื่อไทย
ครับพรรคเพื่อไทย 26.7% และพรรคภูมิใจไทยที่ 26.4%
โอ้โห คือแทบจะหายใจรดต้นคอกันเลย
ใช่ครับ แต่จุดที่ทำให้สมการนี้มันซับซ้อนแล้วก็น่าขบคิดมากๆ คือความต้องการในการจับขั้วรัฐบาลของฐานเสียงแต่ละพรรคนี่สิครับ
หมายความว่ายังไงคะ
คือโพลถามว่าอยากให้พรรคที่ตัวเองสนับสนุนไปจับมือกับพรรคไหน ผลออกมาน่าสนใจจนถึงขั้นอาจจะเรียกว่าตลกร้ายเลยก็ได้ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ คือกองเชียร์พรรคประชาชน อยากให้พรรคจับมือกับพรรคเพื่อไทยมากที่สุด
อันนี้ก็ดูสมเหตุสมผลนะคะ
ครับ 60.4%แต่ในทางกลับกัน กองเชียร์พรรคเพื่อไทย กลับอยากให้พรรคตัวเองไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยมากที่สุดที่ 70.3%
อ้าว
และที่พีคที่สุดคือ กองเชียร์พรรคภูมิใจไทย ก็อยากให้พรรคตัวเองไปจับมือกับพรรคประชาชนมากที่สุดครับ ที่ 61.5%
โอ้โห มันสวนทางกันไปหมดเลยนะคะเนี่ย เหมือนหนังรอมคอมการเมืองที่หาทางลงไม่เจอเลย
ประมาณนั้นเลยครับ
คือทุกคนอยากจับมือกับคนที่ไม่อยากจับมือกับตัวเอง
ถูกต้องครับ ภาพนี้มันสะท้อนความซับซ้อนและความลำบากใจของแกนนำพรรคหลังเลือกตั้งได้เป็นอย่างดีเลย ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน การจะฟอร์มรัฐบาลโดยไม่ขัดใจฐานเสียงตัวเองเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมาก
อาจจะเจอแรงต้านจากกองเชียร์ตัวเองด้วยซ้ำไป
ๆ แน่นอนครับ
แล้วเหมือนเรื่องจะยังวุ่นไม่พอนะคะ ยังมีปัจจัยจากนอกประเทศเข้ามาผสมโรงด้วย
อืม
ล่าสุดก็มีกรณีรัฐมนตรีอาวุโสของกัมพูชา แก้วรามี ที่ออกมาโพสต์ข้อความ
ครับผม เห็นข่าวนี้เหมือนกัน
ที่ชี้นำให้คนไทยเลือกพรรคประชาชนหรือก็คับเพื่อไทย แล้วก็อ้างว่าจะทำให้ชายแดนสงบสุข แล้วก็ไปว่าพรรคภูมิใจไทยว่าเป็นพวกนิยมสงคราม
ครับ ประเด็นนี้นักวิเคราะห์การเมืองไทยมองตรงกันเลยครับว่าเป็นเกมปั่นที่อันตรายมาก
อันตราย
และไม่มีพรรคการเมืองไทยพรรคไหนกล้าเล่นด้วยแน่นอน เพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อข้อหาขายชาติ ซึ่งเป็นผลเสียมากกว่าผลดีมหาศาลครับ
และเป้าหมายของการปั่นครั้งนี้คืออะไรคะ คือดูเผินๆ เหมือนจะช่วยพรรคประชาชนกับเพื่อไทย แต่ก็มีอีกมุมที่มองว่านี่อาจจะเป็นการจงใจช่วยให้เจ๊งหรือเปล่าคะ
มุมมองของคุณณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนเองก็น่าขบคิดนะครับ เขามองว่าฝั่งกัมพูชารู้อยู่แล้วว่า การแสดงออกลักษณะนี้จะส่งผลเสียต่อคะแนนนิยมของพรรคที่ถูกอ้างชื่อในไทย
ค่ะ
และอาจจะมีเป้าหมายลึกๆ เพื่อสกัดไม่ให้พรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาลด้วยซ้ำ
อ๋อ เพราะอะไรคะ
เพราะจุดยืนของพรรคที่ประกาศชัดเจนว่าจะทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจสีเทาต่างๆ ซึ่งมีฐานที่มั่นและก็ผลประโยชน์มหาศาลอยู่ตามแนวชายแดนนั่นเองครับ
โห
เรื่องนี้เลยทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกลายเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ถูกดึงเข้ามาเป็นเครื่องมือในสนามการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ฟังจากทั้งหมดที่คุยกันมา ภาพการเลือกตั้งครั้งนี้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริง ๆ นะคะ มีทั้งเรื่องนโยบายที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการแก้ปัญหาระยะสั้นกับการรื้อโครงสร้างระยะยาว
ครับ
มีความขัดแย้งของขั้วการเมืองที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็ยังมีตัวแปรจากภายนอกที่คาดเดาไม่ได้เข้ามาอีก
ใช่ครับ และข้อมูลจากโพลก็ชี้ชัดว่า คงไม่มีพรรคไหนชนะแบบถล่มทลายได้ง่าย ๆทำให้ภาพหลังเลือกตั้งดูจะวุ่นวายไม่แพ้ตอนหาเสียงเลย
ค่ะ
ซึ่งนี่ก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ขบคิดกันต่อนะครับ
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
ในสภาวะที่เส้นทางการจัดตั้งรัฐบาลมันดูไม่ชัดเจน เต็มไปด้วยเงื่อนไขแล้วก็กำแพงที่แต่ละฝ่ายสร้างขึ้นแบบนี้ ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่เราคุยกันมา มันกำลังบอกใบ้ว่า เสถียรภาพทางการเมืองที่แท้จริงของประเทศ อาจจะไม่ได้วัดกันที่จำนวนสสในสภาอีกต่อไปแล้ว
อืม
แต่อาจจะวัดกันที่ความสามารถในการประนีประนอมเพื่อหาทางเดินหน้าต่อให้ได้
ค่ะ
คำถามปลายเปิดก็คือ ในภูมิทัศน์การเมืองที่แบ่งขั้วชัดเจนขนาดนี้ รัฐบาลที่เกิดจากการประนีประนอมที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ จะสามารถนำพาประเทศไปข้างหน้าได้อย่างมีเสถียรภาพจริง ๆ หรือสุดท้ายแล้ว การมีฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง เพื่อรอวันเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าสำหรับอนาคตของประเทศในระยะยาว